โอ้ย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 ถ่ายขึ้นถ่ายขึ้นถ่ายขึ้นถ้าตักมาถึงไง หลายตัวหลายตัวครับหลายตัวครับมาลองเส้นใหม่แล้วลองเส้นใหม่แล้วปลานิลหลายตัวเลย สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามชมให้กำลังใจกัน แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยนะครับ วันนี้มายกยอท้ายเขื่อนป่าสักครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงจะมานไม่มาน ที่ใดซ้ำใดมื้อนี้ก็มาสวยแล้วครับ มาถึงไม้ก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวมาลุ้นไปน้ำกันครับ มื้อนี้มาสองเสียนง้อครับ เสียนจูกับเสียนหมิว มาหอดนี่ก็เที่ยงละ จากบ้านมาถึงไม้ก็ใช้เวลาเดินทางกับ ระยะทางอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบโลแล้วครับ พอดีมาฮอดไม้ ท้ายเขื่อน ไปกลับซุมือนะครับถ้ามือใดว่างกับมานะครับเผื่อบ่ได้มาซุมือนะครับ จังหวะวางงาน ตอนนี้ยังบ่ทันหมานนะครับยังวัดดวงไปเรื่อยๆอยู่ ยังบ่ทันถึกทาง รุ่น ต่อ ยาวๆแล้วครับมื้อนี้ มาแล้วครับตะเพียนสองตัวแล้วครับประเดิมเซียนใหม่แล้ว เพียนสองตัว
ปลาน่ะเต้น
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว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  นินน้อย นินน้อยเตะ นินน้อยสองตัว มาแล้ว เสร็จเลย โอ้ นินใหญ่สามตัวเลย พ่อเส้นเลยอยู่ไม้ ใกล้กันครับ บ้านเดียวกันมาคนละคัน เพี้ยน เพี้ยนหนึ่งตัวตะเพียนหนึ่งตัว เสียนใหม่ครับมือนี่นำเสียนใหม่ <laughs> หมันประมาณ แต่จับตะเพียนหลายตัวละยิ้มหน่อยก็ได้ วัดดวงไป เสียนใหม่เสียนเก่าวัดดวงคือเก่าแล้วครับ คนที่หมานกับหมาน
มีแต่ปลาตะเพียน
ปลาปลาปลาเพี้ยนใหญ่เพี้ยนใหญ่ โอ้ เพี้ยนใหญ่ ใหญ่เพี้ยนใหญ่ครับเพี้ยนใหญ่มาแล้ว เพี้ยนใหญ่ลองเซียนใหม่แล้ว โอ้ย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 ถ่ายขึ้นถ่ายขึ้นถ่ายขึ้นถ้าตักมาถึงไง โอ้ยหลายตัวหลายตัวครับหลายตัวครับมาลองเซียนใหม่แล้วลองเซียนใหม่แล้วปลานิลหลายตัวเลย เออนี่ละแบบที่ละ นี่แหละแต่มันมามาแบบที่ละ จากฝูงใหญ่เซียนใหม่เจอปลาฝูงแล้วครับ เกือบสองโลป่ะเนี่ยหมิวปลาตัวใหญ่ เปลี่ยนหมายง่ายทาง มาอีกหมายหนึ่งครับ เป็นจังใด หมายแรกก็ได้พูดแล้ว โลสองโล ค่อยถือปลา ที่สอง เปลี่ยนหมายง่ายทางฮะ สามไม้นะครับมันนี่ ยังบ่ทันหมานยังบ่ทันพ่อป่า <laughs> ลุ่นไปเรื่อยๆถึงครับรู้ว่ามันถือป่าแล้วครับสำหรับเส้นย่อ ยกไปลุ่นไปเปลี่ยนหมายไปเรื่อย ตัวหอดคำแล้วกับไม้เนี่ยหมายสุดท้ายละ ของมือละ หากินยากครับมือเนี่ย หาปลายาก เส้นยอประมาณในกูละโลสองโลมาสองเส้นยอ หามาได้เงียบนี่ ติดตามรุ่นกันคลิปหน้า มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำมาหากินถิ่นไทยด้วยนะครับ